วันหยุดยาวนี่ผ่านไปไวจริงๆแม่ต้องขึ้นรถไปตั้งแต่บ่ายวันนี้เลยนะลูกจวนเจียนเวลามันจะยุ่งแล้วของเล่นที่แม่ซื้อให้เนี่ยเตยต้องจำเอาไว้นะหลังหกโมงเย็นห้ามเปิดกล่องมาเล่น เอ่อค่ะ แต่ว่า เตยถามได้ไหมคะแม่ทำไมหลังหกโมงเย็นเปิดไม่ได้หรอคะ ไม่มีอะไรหรอกลูกทำตามที่แม่บอกก็พอแม่จะได้ไปทำงานได้อย่างสบายใจนะ อ่าค่ะคุณแม่เดินทางดีๆนะคะวันหยุดยาวคราวหน้าก็อย่าลืมลงมาหาหนูแบบนี้ด้วยนะ ไม่ลืมหรอกจ้าเดี๋ยวอย่างวันแม่เนี่ยแม่ก็จะลงมาหาคุณยายอีกรอบนึงจะมาหาหนูด้วยอยู่บ้านก็อย่าดื้ออย่าซนตั้งใจเรียนนะลูกเตย ค่ะขอบคุณสำหรับของเล่นพวกนี้ด้วยนะคะหนูชอบมาก ของเล่นยุคเก้าสิบห้ามเปิดกล่องหลังหกโมงเย็น แฟนเพจเป็นพื้นที่สีเขียวช่องแยก dark จัดๆไป support กันได้ค่ะ ไงลูกเตยแม่เขาซื้ออะไรให้บ้างน่าจะเป็นของเล่นทันสมัยในยุคนี้นะหน้าบานเชียว ใช่ค่ะคุณยายมันอาจจะไม่ได้เป็นของแพงอย่างพวกตุ๊กตาบาร์บี้เกมบอยหรือว่าทามากอตแต่ว่ามันน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าแม่เขาไม่ได้ซื้อมาจากในเมืองให้หนูก็คงไม่มีของเล่นเล่นหรอก ก็จริงนะต้องซื้อตามห้างไม่ก็ร้านของเล่นใหญ่ๆแต่บางทีอนาคตมันอาจจะสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยก็ได้นะใครจะไปรู้ ต่อให้ผ่านไปสักกี่ปีหนูว่าหนูก็ยังหลงรักของเล่นยุคนี้อะค่ะคุณยายดูสิคะเหมือนตัวเนี้ยมันจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อ้อแล้วก็ยังมีชุดหม้อข้าวหม้อแกงกับตุ๊กตากระดาษด้วยนะคะเล่นไม่ถูกเลยอะ จริงสิมีปลาของเล่นแล้วก็เบ็ดด้วยงั้นเดี๋ยวหนูจะเป็นชาวประมง งั้นเดี๋ยวค่อยเป็นชาวประมงลูกกินข้าวกินปลากันก่อนยายอุ่นกับข้าวเรียบร้อยแล้วป่ะไปตั้งโต๊ะกัน ได้ค่ะคุณยาย เดี๋ยวหกโมงเย็นก็แกะออกมาเล่นไม่ได้แล้วสินะเวลาไวจัง มาเร็วเดี๋ยวกับข้าวมันชืดหมดล้างมือที่โอ่งแล้วก็ขึ้นมาลูกเตย มาแล้วค่ะคุณยายโหยของชอบหนูทั้งนั้นเลย เอ๊ ก็แอบสงสัยเหมือนกันแฮะว่าถ้าเราดื้อแพ่งลองเปิดกล่องนอกเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ในเมื่อเราข้องใจลองเปิดดูเลยก็ยังได้คุณยายยังอาบน้ำไม่เสร็จนี่นะ ไม่ได้สิ แบบนั้นก็ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับคุณแม่ ไม่ได้ไม่ได้เตยเรารับปากไว้แล้วคำพูดสำคัญเปิดตอนไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละรอให้กลางวันก่อน อ้ายายมาแล้วลูกอาบน้ำเสร็จแล้วบ่นพึมพำอะไรพูดกับใครกางมุ้งนะลูกเดี๋ยวยุงหาม ค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูกางมุ้งให้แบบด่วนๆจีเลยค่ะ มีอะไรหรือเปล่าลูกอยากเล่นของเล่นในกล่องนั่นหรือไงเห็นจ้องอยู่ตลอดมาถ้านอนไม่หลับยายเล่านิทานให้ฟัง งั้นนิทานเรื่องนี้เลยค่ะคุณยายแม่สั่งเด็กน้อยไว้ว่าห้ามเปิดกล่องของเล่นหลังหกโมงเย็นเปิดแล้วจะเป็นยังไงเหรอคะ อืมก็อาจจะคล้ายกับเรื่องเปิดผอบพบนางโมรานั่นแหละลูกเปิดในเวลาที่ไม่สมควรก็อาจจะเจอกับโชคร้าย เอ้านั่นไงเอาเข้าจริงหัวถึงหมอนก็หลับแล้วเด็กน้อเด็ก อดใจทั้งคืนเลยพอเช้ามาก็เปิดได้สักทีแต่มีเวลาเล่นแป๊บเดียวนี้สิกลับมาก็ต้องทำการบ้าน เตยรถโรงเรียนมาแล้วลูกมาเก็บของเล่นได้แล้ว อ่าค่ะคุณยาย นี่พวกแกอยู่กันให้ดีๆนะเดี๋ยวเอาไว้มาเล่นกันใหม่ยังเล่นไม่ทั่วกล่องเลย เฮ้ยทำไมเวลานั่งเรียนหรือว่าเวลาต้องทำงานทำการบ้านเนี่ยเวลามันเดินช้าจังเลยนะไม่เหมือนตอนนั่งเล่นของเล่นเลย เป็นไปตามที่เราเล่าแล้วอุ่มว่าทำไมคุณแม่ถึงได้ห้ามเราไม่ให้เปิดกล่องของเล่นหลังหกโมงเย็น
อืม อุ่มก็ไม่รู้นะ แต่ว่า อุ่มพูดได้เหรอ มันเกี่ยวกับผีหรือเปล่า
ผะผีเหรอ เตยทำการบ้านเสร็จหรือยังไปอาบน้ำอาบท่าซะจะได้กินข้าว เสร็จพอดีค่ะคุณยายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูลงไปอาบเลยนะคะ นี่ก็เลยหกโมงเย็นมาแล้วด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าเราจะลองเปิดดู เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาล่ะไม่เอาดีกว่า ลมพัดผ่านบานหน้าต่างคืนนี้เย็นจังตื่นกลางดึกจนได้ เป็นไปไม่ได้ทำไมกล่องของเล่นมันถึงได้ขยับเองแบบนั้นล่ะ กลัวก็กลัวแต่ก็อยากรู้ ถ้าไม่หายข้องใจ เรานอนไม่หลับแน่ๆเป็นไงเป็นกัน เปิดจนได้เพิ่งเคยรื้อมาถึงก้นกล่องก็วันนี้ จดหมายนี่คือ ว่าแล้วเชียวเตยอ่ะแต่แม่ไม่ได้โกรธอะไรนะลูกอยากรู้ไหมว่าทำไมแม่ห้ามไม่ให้เปิดหลังหกโมงเย็นมันควรจะเป็นเวลาพักผ่อนไม่ใช่เวลาเล่นแล้วนะลูกแม่แค่เป็นห่วงหนูแม่รักหนูเสมอ อ๋อ ที่แท้ก็ไม่ใช่ผี แต่ว่าเป็นกุศโลบายของแม่ แล้วเมื่อกี้ทำไมเราเห็นมันสั่นกันนะ หรือว่าเราจะตาลายไปหน่อย <laughs> เตยลูก ผีที่น่ากลัวที่สุดก็คือผีพนัน แล้วก็ผีขี้เกียจนี่แหละ แต่ว่าเตยไม่ได้ถูกผีขี้เกียจเข้าสิง คุณยายก็เลยซื้อลูกโป่งที่เตยอยากได้ให้เป็นรางวัล เอ้าอย่าทำแบบนั้นลูก ผูกข้อมือไว้ เดี๋ยวมันหลุดไปนะ ไม่นะคุณไก่กลับมาก่อนจะลอยไปไหนน่ะ อย่าร้องลูกคนเขามอง เดี๋ยวยายซื้อให้ใหม่ คราวนี้ถือให้ดีๆนะ เย้ ขอบคุณค่ะคุณยาย ไม่รู้เหมือนกันว่าผีมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่ความอบอุ่นในยุค เก้าสิบ มันเคยมีอยู่จริงแน่นอน นอกจากนั้นในยุคนั้นยังมีตู้ถ่ายสติกเกอร์ด้วยนะคะ จะนำมาประยุกต์ใช้ต่อไปในเรื่องถัดๆไปค่ะ ใครชอบ feel ผีแนวยุค เก้าสิบ แบบนี้ แนะนำเป็นคลิปนี้ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้นะคะ ฝาก support พี่แตงกวาด้วยการกดไลค์กดแชร์ และถ้าอยากให้พี่มีแรงไปต่อกด sub ด้วย แล้วเจอกันใหม่